สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับวันนี้ผมจะนำ ลั่นทุ่งนะครับมาไล่นกนะครับ พิราบนะครับที่กำลังกินเมล็ดข้าวอยู่ในแปลงนานะครับ ฉีดพ่นด้วยแอลกอฮอล์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ จำนวนนะครับ ห้าครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ฉีดได้สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าครั้งนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ หูเราจะรับไม่ไหวนะครับ จากนั้นก็เขย่านะครับเพื่อให้แอลกอฮอล์ เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอนะครับแล้วก็ กด กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นกพิราบ บินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่อีกสิบครั้งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาแบบไล่ส่งไปเลยนะครับ ใส่ สิบครั้ง ส่งมันไปเลยนะครับเสียงดังนะครับ ไปแล้วนะครับนกพิราบนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับใช้แทนประทัดลูกบอลระเบิดปิงปองนะครับก็ควรที่จะใช้ในไร่ในนาในสวนเท่านั้นนะครับไม่ควรใช้ใน ชุมชนหมู่บ้านครับ